สวัสดีครับกลับมาพบกับ Muaythai superstar กันอีกครั้งนะครับในวันนี้นะครับแอดมินจะมาสรุปเรื่องราวสาระสำคัญจากการที่บอสชาตรีนะครับออกมาไลฟ์สดพูดคุยตอบคำถามแฟนมวยไปเมื่อคืนวันพุธที่ 21 มิถุนายนที่ผ่านมาโดยมีการตอบคำถามแฟนมวยแล้วก็จะมีสาระสำคัญที่บอสชาตรีจะ spoil บอกใบ้สิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นในศึก ONE Championship ใน ONE ลุมพินีใน ONE Fight Night เดี๋ยวผมจะมาสรุปให้ฟังทีละข้อนะครับก็เลือกเอาเฉพาะที่สำคัญนะแล้วถ้าเกิดใครอยากจะฟังต้นฉบับแบบครบๆเต็มๆนะครับน้ำเสียงของบอสชาตรีนะก็ไปฟังกันได้ที่เพจ ONE Championship นะครับมาถึงบอสชาตรีก็กล่าวถึงกรรมการป้อมนะครับที่เพิ่งจากไปเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานะฮะแล้วก็มีการกล่าวถึงสาเหตุของเหตุการณ์นะครับว่าน่าจะมาจากภาวะซึมเศร้าซึ่งบอสชาตรีนั้นก็บอกว่าเสียดายนะครับว่ากรรมการป้อมนั้นมีความสามารถเป็นคนนิสัยดีมีน้ำใจซื่อสัตย์แล้วก็เป็นครูสอนมวยด้วยบอสชาตรีจะส่งเสียลูกสาวของกรรมการป้อมนะครับที่ตอนนี้อายุ3ขวบนะครับจะส่งเสียให้เรียนจนจบปริญญาตรีเลยนะครับก็ต้องขอชื่นชมบอสชาตรีในจุดนี้เลยนะครับว่าเป็นจุดที่ดีของเขามากๆนะครับในการช่วยเหลือผู้อื่นนะ เรื่องต่อมานะครับการจัดมวยที่ Impact Arena นะครับก็มีการกล่าวว่ามีความเป็นไปได้นะไม่ได้ลาจากกันไปไหนนะครับอาจจะมีรายการใหญ่ที่ Impact Arena ซึ่งอีก1เดือนนะครับจะมีการแถลงข่าวแอดมินไม่แน่ใจนะครับว่าใช่มวยรอบที่ไม่จำกัดน้ำหนักหรือเปล่านะ Open Weight อะไรที่มีการกล่าวมาก่อนหน้านี้หลายเดือนแล้วแล้วก็มีการกล่าวถึงนะครับว่าที่ตอนนี้มีศึก ONE นะครับไปลงที่เวทีลุมพินีรัวๆเลยเช่นศึก ONE Fight Night อะไรแบบเนี้ยก็เป็นเหตุผลเรื่องราวของเป็นเรียกได้ว่าเป็นความกตัญญูตอบแทนเวทีลุมพินีนะครับตอบแทนทหารที่ทำให้เขาได้กลับมาจัดมวยไทยที่เวทีเมืองไทยอีกครั้งหนึ่งบอสชาตรีกล่าวแบบนี้นะเรื่องต่อมามีแฟนมวยถามเรื่องการจัดไฟท์แฮกเกอร์ตี้เจอกับเลียมแพริสันนะครับว่าจะจัดขึ้นเมื่อไหร่เรียกได้ว่าคำถามนี่เหมือนมัดมือชกเลยนะว่าจะเอาแบบนี้นะครับแฟนมวยที่ส่งคำถามมานี่บอสชาตรีก็ตอบชัดเจนมากเหมือนกันนะครับว่าเหมือนกับว่าจะปัด choice นี้ออกไปแล้วนะเพราะว่าตอบอย่างชัดเจนนะครับว่าจะจัดรถถังเจอกับแฮกเกอร์ตี้ก่อนถ้าตอบมาแบบนี้นะครับก็เรียกได้ว่าโคตรชัดแล้วแหละว่าไฟต์ต่อไปนะครับโจนาธานแฮกเกอร์ตี้จะต้องเจอกับรถถังแน่นอนในพิกัดแบนตัมเวทความแน่นอนก็น่าจะ 90% ขึ้นไปแล้วล่ะถ้าเกิดระดับบอสชาตรีออกมาพูดแบบนี้นะเรื่องต่อมานะครับโจนาธานดิเบลล่านะครับแชมป์คิกบ็อกซิ่งรุ่นสตรอเวทบอสชาตรีก็อธิบายเรื่องคำให้สัมภาษณ์ของเขากับนักข่าวนะครับว่าอาจจะมีการเข้าใจผิดกันก็คือมีกรณีที่ดิเบลล่าไม่มีคิวป้องกันแชมป์นะครับแล้วก็มีข่าวว่าจะริบแชมป์ปลดแชมป์อะไรแบบเนี้ยฝ่ายนี้เขาก็บอกว่าไม่ยอมมาป้องกันแชมป์สักทีนึงฝ่ายนู้นก็บอกว่าเขาไม่ยอมเรียกมาป้องกันแชมป์นี่ซึ่งบอสชาตรีก็บอกว่าไม่เคยคิดที่จะริบเข็มขัดใครนะคนแปลอาจจะแปลผิดไปนะครับแล้วก็อาจจะมีคิวให้ดิเบลล่าป้องกันแชมป์ก็ได้นะก็ต้องรอดูอนาคตอีกทีนึง แล้วต่อจากเรื่องของดิเบลล่านะครับก็มาเรื่องของโจเซฟลาซิลี่นะครับแชมป์ฝีปากกล้านะครับก็บอสชาตรีก็บอกเองนะครับว่าโจเซฟลาซิลี่นั้นโมโหบอสนะครับที่มีข่าวออกมาว่าโจเซฟไม่อยากชกซึ่งโจเซฟก็บอกว่าทำไมเขาจะไม่อยากชกล่ะรอให้เขาหายจากอาการบาดเจ็บกลับมาก่อนจะให้สู้กับใครก็ได้ เรื่องต่อมานะครับปีหน้าจะมีเรื่องของเรียกว่าเวทีลุมพินีเนี่ยจะมีกรงเหล็กนะฮะ ทีมงานบอสชาตรีก็คุยกับทหารอยู่นะครับแล้วก็น่าจะคุยกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องด้วยแหละในการขออนุญาตถ้าเกิดมีการอนุมัตินะก็รอดูมิติใหม่ได้เลยนะครับว่าเวทีลุมพินีเนี่ยจะมีกรงเหล็กนะครับก็ปีหน้านะแอดมินก็คิดว่าในศึก ONE Fight Night ถ้าจัดอ่ะจะมีแน่นอนเลยแหละกรงเหล็กแต่ถ้าเกิดใน ONE ลุมพินีเนี่ยจะมีด้วยไหมก็ต้องคอยดูกันนะครับ เรื่องต่อมานะครับแฟนมวยถามว่าจะเปิดค่ายอีโวที่เมืองไทยไหมบอสชาตรีก็บอกว่าไม่รู้นะว่าจะมีไหมมีเมื่อไหร่จะเมืองไหนแต่แกเล่าถึงพัทยาชลบุรีนะครับว่ามีค่ายใหญ่ที่นี่2ค่ายก็คือสิทธิยอดธงแล้วก็แฟร์เทคในหัวใจตัวแกเองเนี่ยก็อยากกลับไปพัทยานะเพราะว่ามีความผูกพันกับที่นี่เคยกินอยู่ซ้อมมวยชกมวยก็ที่พัทยานะครับเรียกได้ว่ามีความทรงจำดีๆที่นี่นะครับคุณพ่อก็เคยพาไปเที่ยวในที่ต่างๆในสมัยตอนเด็กๆอันนี้ก็เดาใจได้เลยนะว่าถ้าเกิดอีโวมาเปิดสาขาที่เมืองไทยเนี่ยพัทยาจะเป็น choice อันดับแรกที่บอสชาตรีนั้นเลือกแน่นอนนะยังไงก็ต้องเลือกแหล่งที่เดินทางไปมาสะดวกจากกรุงเทพจากสนามบินแล้วก็มีฝรั่งนักท่องเที่ยวเยอะ เรื่องต่อมาก็มีพูดถึงเพชรจีจ้านะครับว่ามีโอกาสที่จะได้เป็นแชมป์ใน ONE Championship นะครับแต่ว่าในศึก ONE เนี่ยก็มีอานิซ่าแม็กเซนมีอลิเซียเฮเลนโรดิเกรสแชมป์คนปัจจุบันมีเจเน็ตทอสอะไรต่างๆพวกนี้แข็งแกร่งทั้งนั้นมีสแตมอีกเพชรจีจ้าก็มีสิทธิ์เป็นแชมป์โลกนะแต่ว่ามันก็ยากมันยังไม่ชัวร์ก็บอสชาตรีเขาพูดแล้วก็วิเคราะห์ไว้แบบนี้นะอันนี้ผมฟังมาก็รู้สึกไม่ตกใจอะไรมากนะแต่ผมมาตกใจประโยคเดียวนะครับก็คือบอกว่าใน ONE Championship เนี่ยเรามีอานิซ่าแม็กเซนนะครับซึ่งอานิซ่านี่แยกทางแบบมองหน้ากันไม่ติดกับศึก ONE Championship นะทำเอา fight สแตมเจอกับอานิซ่าเนี่ยปังสุดๆเลยนะครับในตอนท้าทายปากดีกันไปมาไปมาแต่ก็กลายเป็นปังพินาศนะครับอานิซ่ากับทีมงาน ONE Championship นะครับเห็นมีข่าวว่ามีปัญหากันอยู่นะ fight นี้เลยล่มไปนะครับล่มในวันชั่งน้ำหนักตัวเลยอ่ะอานิซ่าไม่เดินทางมาชั่งน้ำหนักตัวนะแล้วก็มีเรื่องราวอะไรกันต่างๆเนี่ยก็ไม่รู้นะครับว่าสรุปแล้วอานิซ่ายังอยู่ไหมยังมีสัญญากับ ONE Championship ไหมยังไม่ออกใช่ไหมหรือบอสชาตรีอาจจะพูดสื่อความหมายผิดออกไปนะเรื่องถัดมานะครับก็มีพูดถึงสแตมนะครับว่าเป็นนักมวยที่มีระเบียบวินัยดีเยี่ยมถ้าสแตมชิงแชมป์เฉพาะกาลได้แชมป์ MMA เนี่ยก็จะเป็นคนแรกของฝ่ายหญิงไทยเลยนะครับที่ว่าจะได้รับค่าตัว10ล้านแน่ๆส่วนเส้นทางที่จะกลับมากติกามวยไทยแล้วก็คิกบ็อกซิ่งเนี่ยบอสชาตรีบอกว่าเธออายุยังน้อยนะยังอนาคตอีกไกลก็ยังมีสิทธิ์ที่จะเป็นนักกีฬาคนแรกที่เป็นแชมป์3เส้น3ชนิดกีฬาอยู่ แล้วก็เรื่องถัดมานะครับพูดถึงเพชรธนงนะว่าจะมีคิวป้องกันแชมป์คิกบ็อกซิ่งรุ่นแบนตัมเวทนะครับก็มีการวางแผนไว้ให้นะว่าอีก2เดือนข้างหน้าบอสชาตรียืนยันว่าผมจะให้รายการกับเขานะครับก็คาดว่าเดี๋ยวเร็วๆนี้น่าจะมีข่าวออกมานะครับว่าจะเจอกับใคร แล้วก็เรื่องถัดมาอีกเรื่องนึงนะครับก็จะเป็นเรื่องของกรรมการคนไทยนะครับจะมีอีก2คนนะครับชาย1หญิง1ซึ่งทางบอสชาตรีบอกว่าทางทหารเขาคัดมานะมีคุณสมบัติเพียบพร้อมแล้วทางบอสชาตรีก็คงมาคัดขัดเกลาอีกทีนึงนะครับโดยศึก ONE ลุมพินีศุกร์ที่23มิถุนายนนี้นะ2คนที่บอสชาตรีพูดถึงเนี่ยจะมา training จะมาดูงานจะมาฝึกงานก่อนนะฮะจะเป็นใครนะครับคาดว่าคนที่ไปในสนามน่าจะเห็นกันแน่ๆนะครับหรือว่าเราอาจจะเห็นหน้าจอกันแวบๆนะเอาเป็นว่าถ้าเกิดใครนะครับไปที่สนามนะวันนั้นน่าจะได้รู้เลยแหละครับว่า ชายหนึ่งหญิงหนึ่งที่จะมาเป็นกรรมการในศึก ONE คนถัดไปนั้นจะเป็นใครนะ แล้วนี่ก็เป็นเรื่องราวสำคัญนะครับที่บอสชาตรีมีการพูดออกมานะ ก็ประมาณนี้นะ ถ้าเกิดขาดเรื่องไหนออกไปนะ หรือว่าผมไม่ได้เล่าลืมไปเนี่ยก็ต้องขออภัยนะครับ ก็เอาไว้ก็ไปตามฟังที่บอสชาตรีเข้าไลฟ์สดกันไปแล้วกันเนาะจะได้ครบๆนะ ซึ่งเมื่อวานก็มีพูดกันไปนะครับในเพจของ ONE Championship นะครับก็ไปตามฟังกันได้สำหรับวันนี้นะครับแอดมินก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วก็พบกันใหม่ในโอกาสหน้าสวัสดีครับ